สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พันมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็น BB Cream คุชชั่นค่ะ แล้วมีแถมฟรีแปรงหัวเห็ดอยู่ในกล่องนี้ให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะน่าใช้ปริมาณอยู่ที่ 15 กรัมนะคะ CC ครีมค่ะ พัดลองสั่งมาใช้ดูนะคะ มีอยู่ 2 เฉดสีด้วยกันค่ะ ก็มีเบอร์ 01 แล้วก็ 02 นะคะ 02 ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วสนใจสินค้าอย่างไรพัดมีปักตะกร้าสินค้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่หลักสิบเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ตัวนี้เนื้อบางเบาคุมมันได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้ที่พัดแกะนะคะ จะเป็นเฉดสีเบอร์ 02 นะคะ นี่ค่ะเบอร์ 02 นะคะเพื่อนๆ ด้านในก็จะมีแถมมาให้ค่ะ เป็นแปรงหัวเห็ดนะคะ แนะนำนะคะก่อนใช้ยังไงนำไปจุ่มน้ำสะอาดก่อนนะคะ แล้วใช้กระดาษซับให้แห้งก่อนใช้งานค่ะ นี่ค่ะหนึ่งกล่องหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 02 นะคะ ดูด้านหลังปริมาณอยู่ที่ 15 กรัมค่ะ
ไปช่วยเลยไปตาย
เปิดฝาออกมานะคะ
ก็ปิยะมาออกที่
เขาจะบรรจุภัณฑ์มาดีค่ะ ไม่หกเลอะเทอะด้วยนะคะ เดี๋ยวขอแกะตรงนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆสนใจสินค้าอย่างไรสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าที่ปักไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เขากันมาอย่างดีไม่ให้หกเลอะเทอะนะคะ ด้านในตรงนี้เราต้องใช้วิธีนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดู เขาป้องกันการหกเลอะเทอะค่ะ ตรงนี้ เราจะใช้ตัวหัวเห็ดนี้นะคะ กดลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้กระดาษเขา ง้างออกมาค่ะ แล้วก็ดึงออกเท่านี้เองนะคะ ค่ะ ก่อนใช้งานเราก็เพียงแต่กดลงไปนะคะ แล้วก็ทาไปที่ใบหน้าได้เลยค่ะ เนื้อเขาจะบางเบานะคะ เป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ ควบคุมความมันได้ดีเลยนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ยังไงสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่างไรนะคะ ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกด repost ให้พัดด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพัดจะนำสินค้าดีๆมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ